นัยน์ตา The Eyes of Love Story
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เนื้อหาบางตอนของเรื่องอาจไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง มีน้ำเสียงและการใช้ภาษากำกวม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละครสถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพ หรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำชักจูงในเรื่องค่านิยมทางเพศใดๆทั้งสิ้น
นัยน์ตา The Eyes of Love Story บทที่ 4-2 ซ่อนกลิ่น เสียงเคาะประตูจากหน้าห้องดังขึ้นอยู่หลายครั้ง จนผมต้องลืมตาขึ้นมามองเพดานสีขาวแบบเสียไม่ได้ บู บู ตื่นได้แล้วลูก ออกมาช่วยป๊าเตรียมห้องหน่อย ผมยันตัวขึ้นนั่งบนเตียงนุ่มด้วยสภาพสลึมสลือ สองมือก็ลูบไปตามใบหน้าเพื่อปลุกตัวเองให้ตื่นจากภวังค์อีกแรง ในขณะที่ร่างกายยังคงหาวอดออกมาไม่หยุด เสียงเคาะยังดังต่อเนื่องจนต้องตะโกนกลับออกไปบอกพ่อที่กำลังยืนเรียกอยู่หน้าห้อง ครับครับครับ เดี๋ยวบูอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะตามออกไปครับป๋า ผมเริ่มจัดแจงตัวเองอาบน้ำแปรงฟันจนสะอาดดีแล้ว ก็หันมาสวมเสื้อผ้าตัวเก่ง ส่วนใหญ่ก็พวกเสื้อยืดกางเกงยีนขายาวนั่นแหละ หลังจากแต่งตัวเสร็จแล้วผมก็ต้องเดินไปปลุกไอ้แสบที่อยู่ห้องติดกัน ไอ้บุญ มันเป็นน้องชายฝาแฝดของผมเองครับ มันเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดมากขี้โวยวาย จนบางครั้งผมก็รำคาญนิสัยแบบนี้ของมันเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่เคยโกรธมันหรอกนะ ยังไงก็เป็นพี่น้องกัน และผมก็รักมันมากด้วย ตึกที่พวกเราอาศัยอยู่คือหอพักวสันต์ครับ ว่าจะเหมือนหอพักก็ไม่เชิง น่าจะเหมือนกับคอนโดเสียมากกว่า ทั้งตึกมีอยู่ทั้งหมด 12 ชั้น แต่ละชั้นก็มี 18 ห้อง โดยห้องด้านหัวกับด้านท้ายจะเป็นห้องชุด เนื้อที่ภายในค่อนข้างใหญ่ มีห้องนั่งเล่นพร้อมระเบียง ส่วนดาดฟ้าก็ขึ้นได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งปีกซ้ายและปีกขวาของตัวตึก มีสวนหย่อมขนาดเล็ก โต๊ะเก้าอี้สำหรับอ่านหนังสือและชิงช้าแขวนไว้ด้วยอีก2ตัว ป๋าให้ผมอยู่ชั้น2ห้อง 201 ในขณะที่ไอ้บุญมาได้ห้อง 202 ที่อยู่ติดกันแต่เล็กกว่าผม ส่วนป๋าแกไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกครับ แกกลับไปนอนที่บ้าน อาทิตย์2อาทิตย์ถึงจะมาสักครั้ง ความเจ้าชู้ของหนุ่มเพลย์บอยอย่างพ่อทำให้อีหนูของแกเยอะมากจนเป็นเหตุให้ต้องเลิกกับแม่ของผมตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ ผมไม่เคยได้พบแม่อีกเลย จนมาทราบข่าวว่าท่านเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ พ่อไม่ได้เล่าหรือบอกเรื่องนี้กับผมหรอกนะครับ แต่ผมรู้เพราะวันที่ไปหาพ่อที่บ้านมีจดหมายพร้อมรูปถ่ายจากป้าส่งมา แล้วเผอิญพ่อลืมทิ้งไว้บนโต๊ะ ถึงเอกและดาภาได้เสียชีวิตลงแล้วจากโรคมะเร็ง เธอหวังว่าจะได้พบลูกชายทั้งสองคนก่อนตายอีกครั้ง แต่ก็กลัวว่าลูกๆจะโกรธที่ทอดทิ้งพวกเขาไปตั้งแต่เล็ก พี่เองก็ได้แต่คอยห้ามไม่ให้เธอมาพบเด็กๆ ตามคำสั่งศาลที่แบ่งลูกของพวกเธอทั้งคู่ จนกว่าจะบรรลุนิติภาวะ พาเข้าเฝ้ารอที่จะได้พบลูกชายทั้งคู่อีกครั้งในวัย 20 ปีนะจ๊ะ แต่มันก็เป็นได้เพียงแค่ความฝัน ก่อนเธอเสียชีวิต เธอขอร้องให้พี่ฝากบอกเอกด้วยว่า น้องกาย ลูกชายของเอกเป็นหนุ่มหล่อแล้ว ตอนนี้เขาเรียนแพทย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแถวหอพักของเธอนั่นแหละ พาเขาขอฝากลูกชายด้วยนะ และพา ยังขออโหสิกรรมต่อเธอที่เป็นเมียที่ไร้ความอดทนและเป็นแม่ที่เลวของลูกๆ หากเธออโหสิกรรมให้พาได้แล้ว พี่ก็ขอเชิญเธอมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพของพาที่วัดปราริวาสตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงวันเสาร์ วิริยา ต้นตระกูล หลังจากที่ผมรู้เรื่องของแม่ วันรุ่งขึ้นผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เช้ามืดไปที่วัด โดยที่ไม่ได้บอกไอ้บุญเรื่องนี้ ผมรู้ว่ามันคงทำใจไม่ได้แน่นอน ถึงแม้มันจะเป็นคนเฮฮาบ้าบอ แต่พอเป็นเรื่องของแม่มันจะเซนซิทีฟมาก ตอนเด็ก พอมันถูกล้อว่าเป็นลูกไม่มีแม่ มันมักจะเก็บตัวร้องไห้อยู่ในห้องคนเดียวเป็นวันๆ ผมมาถึงที่วัดตอน6 โมงเช้าในขณะที่พระกำลังเดินบิณฑบาต ไล่เดินไปตามศาลาต่างๆ เพื่อมองหาชื่อลัดดาภาต้นตระกูล จนมาพบบอร์ดสีขาวหน้าศาลาหนึ่งเข้า นางลัดดาภาต้นตระกูล ชาตะ 2522 มรณะ 2561 ขาที่สั่นเทา ก้าวไปยังศาลาอันว่างเปล่าที่ตอนนี้ ยังไม่มีใครมาถึงแม้แต่คนเดียว ล้มตัวลงนั่งพับเพียบหน้าโลงศพของแม่ พร้อมกับจะหยิบธูปขึ้นมาจุดทั้งน้ำตา แม่ครับ บูมากราบแม่แล้วนะครับ ผมก้มลงกราบท่านเป็นครั้งสุดท้าย น้ำตาที่ไหลรินอาบแก้มของผมขนาดนี้ มันไม่สามารถควบคุมให้หยุดได้เลย ผมนั่งจ้องรูปแม่ของผมอยู่นานด้วยความคิดถึง ถ้าผมรู้ว่าแม่ยังอยู่ ถ้าผมรู้ว่าแม่ป่วยหนักขนาดนี้ ผมจะต้องมาหาท่านแน่ และในขณะที่กำลังเหม่อลอยคิดถึงเรื่องของแม่ก็มีเสียงจากด้านหลังดังขึ้น บุญ บู หญิงสูงอายุใบหน้าเศร้าหมองเรียกย้ำชื่อผมจนต้องหันกลับไปดู บู บูใช่ไหมลูก หญิงคนนั้นกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ ผมพยักหน้าตอบทั้งที่น้ำตายังไหลไม่หยุด เธอคนนี้มีใบหน้าที่คล้ายกับแม่ในภาพที่ตั้งอยู่หน้าโลงมาก โธ่ มาได้ยังไงลูก เธอก้าวเดินมานั่งข้างผมด้วยแววตาที่กำลังเอ่อล้นไปด้วยหยาดน้ำตา ป้า ป้าขอโทษจริงๆ ก่อนที่เธอจะเข้ามาโอบกอดและลูบหลังผมไว้อยู่นาน ผมเล่าให้ป้าฟังว่าผมไปเจอจดหมายของพ่อที่วางลืมไว้ เลยตัดสินใจมากราบแม่เป็นครั้งสุดท้าย แต่เรื่องนี้ขอให้เก็บเป็นความลับของเราสองคนเท่านั้น เพราะบุญกับพ่อยังไม่รู้เรื่องที่แอบมาในวันนี้ หญิงสูงวัยขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะถามผมอีกครั้ง บู หนูรู้เรื่องพี่ชายแล้วใช่ไหมลูก ป้าเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาอีกครั้งพร้อมกับกล่าวคำขอโทษซ้ำๆ ที่คอยเอาแต่ห้ามไม่ให้แม่มาเจอพวกผม พี่ชายเขารู้เรื่องพวกผมไหมครับ ไม่หรอกจ้ะ ตอนที่บุญกับบูเกิด พี่เขายังเล็กอยู่มาก แค่ 2-3 ขวบเอง และพี่เขายังมีปัญหาเรื่องแยกความจริงไม่ออก ป้าเล่าออกมาแล้วอยู่ๆกลับชะงักในคำพูดของตัวเอง จ้องมามองที่ใบหน้าของผม สองมือก็โอบเข้ามาที่แก้มอย่างอ่อนโยน อีกไม่นาน พวกลูกก็คงได้เจอกันแล้ว ป้าเอ่ยขึ้นหลุบตาลงต่ำด้วยเสียงที่แผ่วเบา จากนั้นผมก็กลับมาอีกครั้งในวันเผาศพแม่ ถึงแม้ผมจะไม่ได้เข้าไปในงาน ได้แต่มองดูอยู่ห่างๆ เพราะพ่อของผมก็อยู่ในงานด้วยเช่นกัน ภาพของพ่อที่ยืนกอดเด็กหนุ่มตรงหน้าที่กำลังร้องไห้ในงานศพแม่ ทำให้ผมได้รู้ทันทีว่านั่นคือ พี่ชายของผม พี่กาย หลังจากเสร็จพิธีผมก็ขอให้ป้าช่วยเก็บเถ้ากระดูกอัฐิของแม่ไว้ส่วนหนึ่ง ของที่ระลึกครั้งสุดท้ายที่แม่เหลือทิ้งไว้ให้ อัฐิของแม่และพี่ชายแท้ๆที่ผมเพิ่งเคยเห็นหน้าเป็นครั้งแรก ผมเดินมาเคาะเรียกไอ้บุญอยู่นาน ก่อนที่มันจะเดินโซเซมาเปิดประตู จนต้องไล่ให้มันรีบไปอาบน้ำแล้วลงมาช่วยกัน เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ พรุ่งนี้กำลังจะเปิดภาคเรียนเป็นวันแรก นักศึกษาใหม่ก็จะต่างทยอยเข้ามากันวันนี้แหละครับ ผู้เช่าหน้าใหม่ต่างเดินทางกันเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ข้าวของเครื่องใช้มากมายถูกขนเข้ามาจนแทบจะล้นลิฟต์ครั้งแล้วครั้งเล่า ผมกับบุญต้องช่วยกันพาผู้เช่าไปที่ห้องพร้อมกับส่งมอบกุญแจ รถซีดานสีฟ้าอ่อนขับเข้ามาที่ลานจอดรถด้านหน้าตึก ชายหนุ่มหน้าตาดีที่สูงกว่าผมเล็กน้อยเดินลงมาจากรถพร้อมกระเป๋า2ใบใหญ่ ผมรู้ทันทีว่านั่นคือพี่กาย พี่ชายอีกคนของผม พ่อรีบวิ่งไปรับพี่กายที่รถ แล้วพาไปส่งที่ห้องด้วยตัวเอง มองไล่ไปตามรายชื่อที่ลงทะเบียนไว้ในคอมพิวเตอร์ วสันต์ ต้นตระกูล ห้องหมายเลข 1009 พี่กายเดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์ยิ้มให้ผมเล็กน้อย สายตาที่มองผมทำให้ผมรู้ได้ทันทีว่า พี่เขารู้แล้วว่าผมเป็นน้องชาย ก่อนที่พ่อจะกุลีกุจอหยิบกุญแจห้องแล้วพาพี่ขึ้นตึกไป ใจผมเต้นแรงแทบจะระเบิดออกมา ผมอยากคุยกับพี่ อยากคุยเรื่องแม่ แต่ผมไม่กล้าพอที่จะทำอย่างนั้น ในขณะที่พ่อยังคงเลือกที่จะปิดบังพวกเราอยู่ ช่วงบ่ายพ่อให้ผมกับบุญช่วยกันขึ้นไปเตรียมทำความสะอาดดาดฟ้า เพราะแม่บ้านประจำตึกก็มัวแต่ยุ่งวุ่นวายกับการทำความสะอาดห้องพัก ในขณะที่เราทั้งคู่กำลังกวาดเศษใบไม้ที่เกลื่อนกลาดอยู่นั้น ไอ้บุญมันก็ชี้ให้ผมดูด้านล่าง เด็กหนุ่มที่ลานจอดรถที่กำลังกอดแม่โยกตัวไปมา จากดาดฟ้ามันค่อนข้างสูงมาก ผมจึงมองเห็นหน้าเด็กหนุ่มคนนั้นไม่ค่อยชัด เพ่งมองอยู่นานก่อนที่หญิงสาวด้านล่างจะขับรถออกไปจากลานจอดรถ ผมรู้สึกอิจฉาเด็กหนุ่มคนนั้นขึ้นมานิดหน่อยที่อย่างน้อยเขายังมีแม่ให้กอด ในขณะที่ผมไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้คุยกับท่านด้วยซ้ำ วันแรกของการเปิดภาคเรียน ผมกับไอ้บุญออกจากห้องกันตั้งแต่เช้าด้วยความตื่นเต้น ไอ้บุญมันนัดพงกับปิ่นไว้ที่โรงอาหารของคณะบริหาร บุญกับพงมันเป็นนักบาสเยาวชนเขต มันเลยสนิทกัน เรียกว่าค่อนข้างสนิทกันมากด้วย เพราะบางครั้งมันต้องไปออกค่ายเก็บตัวด้วยกันบ่อยๆ ส่วนผมก็เรียนพวกยูโดกับมวยไทยมานิดหน่อย สำหรับปิ่นเป็นเพื่อนมัธยมปลายของพง เห็นว่าบ้านอยู่ใกล้กันปิ่นมันชอบมาเชียร์พงเวลาซ้อม เลยทำให้พวกเราสนิทสนมกันไปหมด แต่ผมเดาว่าระหว่างพงกับปิ่นมันสองคนน่าจะเป็นอะไรกันมากกว่าเพื่อน เพราะปิ่นดูเข้าใจพงดีไปซะหมดทุกเรื่อง ในตอนที่ผมกับบุญเดินกลับมาจากซื้ออาหารเช้า มานั่งกินที่โต๊ะปิ่น กระแสะไหล่พงและกระซิบกระซาบแล้วชี้ไปยังเด็กหนุ่มที่กำลังเดินมานั่งอยู่ใกล้ๆ เด็กหนุ่มหน้าตาดีตัวไม่สูงเท่าไหร่ ดวงตาเศร้าๆที่ผมเหมือนเคยเห็นมาก่อน ขณะที่ผมพยายามนึกอยู่นั้น ปิ่นก็ลุกขึ้นไปชวนเด็กคนนั้นมานั่งกับพวกเรา ทั้งยังแนะนำตัวว่าชื่อน็อต บุญเอ่ยถามขึ้นมาว่าพักที่ไหน ทำไมมาแต่เช้าเลย น็อตก็ตอบว่าหอนอกมหาลัย จนผมกับบุญจำได้ว่าน่าจะใช่เด็กที่ยืนกอดแม่ที่ลานจอดรถแน่ บุญเริ่มแซวต่อทันที จนน็อตมันหน้าแดง บางครั้งผมก็อยากจะตบหัวไอ้น้องตัวแสบของผมชะมัด จะว่ายังไงดีสำหรับน็อต ถึงเราสองคนเพิ่งจะได้เจอกันเป็นครั้งแรก แต่ความรู้สึกของผมมันกลับบอกว่า ให้ดูแลและให้ปกป้องไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม หลังจากออกจากห้องประชุมในช่วงเช้าพวกเราก็มานั่งคุยเล่นกันต่อที่ลานกลาง ปิ่นทักเรื่องสายตาของน็อตขึ้นมาจนพวกผมต้องหันมาสนใจกันหมด สีตาเราไม่เหมือนกัน น็อตพูดขึ้นมาแบบกังวลจนเห็นได้ชัด ก่อนที่เขาจะตัดสินใจถอดเลนส์ในตาให้พวกเราทุกคนได้ดู ดวงตาข้างหนึ่งสีฟ้า อีกข้างหนึ่งกลับเป็นสีเหลืองที่แปลกประหลาดและสวยงามที่สุดที่ผมเคยเห็น แต่ที่ผมสนใจคือ ดวงตาสีเหลืองนั้นมากกว่า เหมือนผมเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ดวงตาที่ผมเคยเฝ้ามองมาเป็น10 ปี ดวงตาที่ผมเคยทนุถนอมตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นเด็กเล็ก ผมพยายามหาคำตอบในส่วนลึกของความทรงจำ แต่มันกลับเหมือนกำลังพยายามกำน้ำไว้บนมือ จากนั้นน็อตก็เริ่มเล่าที่มาของชื่อตน แล้วจู่ๆก็มีเสียงพูดขึ้นมาจากทางด้านหลังของพวกผม Forget me not พวกผมหันไปมองปลายทางของเสียง ท่าทางนั้น รูปร่างนั้น ผมมั่นใจว่านั่นคือ พี่กาย พี่ชายอีกคนของผม ถึงแม้เขาไม่ได้หันมาแล้วรีบลุกเดินหนีออกไปก็ตาม หลังจากที่คุยกันต่ออีกสักพัก พวกปิ่นมันก็ขอตัวกลับกันก่อน ส่วนไอ้บุญก็พยายามลากผมกลับไปด้วย แต่ในใจส่วนลึกผมยังอยากคุยกับน็อตอีก ผมยังไม่อยากกลับตอนนี้ แต่เพราะว่าวันแรกของการเปิดภาคเรียน ยังมีนักศึกษาทยอยกันเข้ามาที่หอพัก เลยทำให้ผมต้องจำใจกลับไปพร้อมบุญ 4:30แล้วผมยังนั่งรอที่เคาน์เตอร์หน้าทางเข้าหอพัก ผมเฝ้ารอน็อตกลับมาโดยไม่รู้ตัว หรือน็อตมันจะกลับมาแล้วแต่ผมไม่ทันเห็น รีบเปิดคอมเพื่อหารายชื่อผู้เช่า นายสารส รัฐวาดี ห้องหมายเลข 1008 ก้าวเท้าวิ่งไปกดลิฟต์แล้วขึ้นไปเคาะเรียกที่ห้องอยู่นาน แต่ก็ไม่มีใครตอบ สงสัยยังไม่กลับ ผมได้แต่ขมวดคิ้วพึมพำออกมา จากนั้นผมจึงตัดสินใจกลับลงมารอที่ชั้นล่างอีกครั้ง ตอนนี้ผมอยากจะเอารถออกไปตามหามันจริงๆ แต่ไอ้บุญมันดันเอามอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกต่ออีก เกือบ6 โมงแล้วฟ้าเริ่มมืดลงทุกขณะ ความรู้สึกเป็นห่วงมันผุดขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ผมตัดสินใจวิ่งออกไปตามหาน็อตในเส้นทางระหว่างหอกับมหาลัย วิ่งออกมาได้สักพักก็เห็นน็อตกำลังชันเข่าอยู่ริมทางเท้า ซุกหน้าบนแขนทั้งสองข้าง หัวใจของผมเต้นรัวเหมือนกับถูกเหวี่ยงอย่างรุนแรง ความรู้สึกเป็นกังวลเป็นห่วงท่วมท้นออกมาอย่างไม่รู้ตัว รีบวิ่งเข้าไปหามันในทันที เฮ้ย น็อต เป็นอะไรหรือเปล่า เราโอเค แค่ปั่นจักรยานมาเหนื่อยนิดหน่อยวะ ผมรู้ทันทีว่ามันโกหก มันคงไม่อยากให้ผมเป็นห่วงมันมากกว่า ก่อนที่ผมจะพยุงตัวมันขึ้นมาแล้วเดินฝ่าความมืดกลับมาที่หอพัก น็อต มันดูค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกับคนที่ใช้แรงหนักๆมาตลอดทั้งวัน เฮ้ยน็อต มึงไปไหนมาวะ ทำไมกลับซะมืดเลย ผมถามมันขึ้นขณะที่จูงจักรยานมาตามถนนที่มืดมิด เราไปช่วยรุ่นพี่จัดพานบายศรีเพลินไปหน่อยอ่ะ ก็เลยกลับช้า เออ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว แต่ถ้ากลับดึกมากก็โทรหากูนะ เดี๋ยวคราวหลังอ่ะ กูจะไปรับเอง ผมพูดออกมาแล้วยื่นโทรศัพท์มือถือให้มันกดเบอร์ให้ น็อตรับโทรศัพท์ผมไปกดก่อนที่จะยิงเข้าเครื่องตัวเองแล้วส่งคืนให้ผม ขอบคุณนะบู แววตาอ่อนล้านั้นยังคงส่งยิ้มกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในวันที่3ของการเปิดภาคเรียน พวกผมนั่งรอปิ่นกับพงที่โรงอาหารที่ประจำของพวกเรา ผมบังคับให้น็อตซ้อนสามมากับพวกเราด้วย ทีแรกมันจะไม่ยอมหรอก แต่พอเจอไอ้บุญเร่งน็อต มันก็เลยต้องยอมจำใจซ้อนมา โดยไอ้บุญเป็นคนขับ น็อตนั่งตรงกลาง ส่วนผมนั่งท้าย ระหว่างนั่งมามือผมก็จับเอวบุญไว้ตลอด มันดูเหมือนผมกำลังจะโอบกอดน็อตไว้ในอ้อมแขน กลิ่นหอมจากเสื้อผ้าและกลิ่นที่ออกมาจากตัวของน็อตเป็นกลิ่นดอกมะลิ จนทำให้ผมอดใจไม่ไหวเผลอสูดดมไปที่หลังคอขาวนั้น ปิ่นเดินมาที่โต๊ะทักทายพวกผมด้วยน้ำเสียงที่ราวกับมีเรื่องสนุก จากนั้นก็หันไปหยอกล้อกับน็อตว่ามีเรื่องปิดบังอะไรหรือเปล่า จนผมยังรู้สึกสงสัยก่อนที่ปิ่นจะหยิบโทรศัพท์เพื่อกดอะไรบางอย่างแล้ววางที่โต๊ะ ภาพที่ผมเห็นคือภาพที่น็อตกำลังอยู่ในอ้อมกอดของพี่กาย ผมรีบหยิบมือถือตัวเองขึ้นมาเข้าไปดูในแอปเพจ You Cute อีกครั้ง ภาพที่น็อตถูกพี่กายจูงมือทำให้ผมหงุดหงิดได้อย่างน่าประหลาดใจ ตอนนี้หูผมอื้อไปหมด ไม่แม้แต่จะฟังเรื่องราวต่อจากนั้นด้วยซ้ำ ทำไมต้องเป็นพี่กาย ทำไมวันนั้นผมถึงไม่เลือกที่จะอยู่กับน็อตมัน สีหน้าของผมตอนนี้ไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้ว สมองสั่งให้ต้องลุกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ผมหันไปบอกไอ้บุญด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดในขณะที่มันกำลังหัวเราะออกมาอย่างน่ารำคาญ แดกเสร็จแล้วก็ไปเถอะ ระหว่างที่นั่งรอเรียกรหัสรุ่นพี่บายสีอยู่ ผมอยากจะคุยกับน็อตมันถึงเรื่องพี่กาย แต่ผมก็ไม่กล้าพูดออกไป ได้แต่มองดูหน้าที่มันกำลังเขินอายเมื่อถูกแซวจากพี่หลิว รหัสของผมถูกเรียกขึ้น คนที่ผูกข้อมือให้ผมคือทาวิน ดาราลูกครึ่งหน้าอินเตอร์ ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นเพลย์บอยตัวพ่อของมหาลัย เขาจับข้อมือผมไปวางหน้าแข้งของเขา ก่อนที่เขาจะค่อยๆเอาสายสิญจน์มารูด แล้วส่งสายตาเจ้าชู้กลับมาให้ ในขณะที่ป้อนไข่ให้ผมนั้น เขาก็ยังส่งสายตากลับมาไม่หยุดพร้อมกับกัดไข่ในมือที่เหลือ เหมือนจูบทางอ้อมเลยนะครับ พี่ทาวินมันพูดแล้วก็ฉีกยิ้มกว้างออกมา ผมอึ้งกับการกระทำของเขาอยู่นิดหน่อย เอาจริงๆ ถ้ามีใครสักคนไม่รู้จักกันมาทำแบบนี้ ผมคงจะเกลียดชิบหาย แต่ชั่วขณะหนึ่งผมกลับมองเห็นคนตรงหน้าเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กส่งยิ้มมา น่ารำคาญว่ะ ผมพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดแล้วลุกเดินออกจากตรงนั้น หลังจบพิธี เราก็มานั่งกันที่ลานกลางอีกครั้ง ความหงุดหงิดที่เห็นพี่กายกอดน็อต บวกกับไอ้บ้าทาวินที่พูดกับผมเมื่อกี้ มันทำต้องให้เบือนหน้าหนีไปทางอื่น ผมไม่อยากใช้อารมณ์กับน็อต ทั้งที่ในใจอยากจะให้มันถามว่าผมหงุดหงิดเรื่องอะไร แต่มันก็ไม่ถามแฮะ สักพักน็อตมันก็เริ่มก้มลงไปเล่นโทรศัพท์ ผมก็เลยลองเข้าแอปเพจ UQ บ้าง ข้อความที่พี่กายพิมพ์ลงเอาไว้ทำให้ผมรู้ว่าพี่ชายกำลังจะเดินหน้าจีบน็อตแล้ว น็อตมันอ่านไปสักพักก็ซุกหน้าลงที่แขนครางฮือออกมาราวกับเด็กที่ถูกขัดใจ ผมพยายามใจแข็งไม่ถาม แต่มันก็อดไม่ได้ สิ่งที่น็อตมันทำมันดูน่ารักเสียเหลือเกิน จนต้องเอื้อมมือไปสะกิดถามว่าเป็นอะไรไหม อยู่ๆมันก็กุมมือผมไปแนบกับแก้มพร้อมกับเอาหน้าถูไปถูมาราวกับเป็นลูกแมว มันพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนว่าพรุ่งนี้มันจะต้องโดนล้อแน่เลย ในที่สุดผมก็เผลอยิ้มอย่างอดใจไม่อยู่ กับการกระทำของมันที่จนต้องลูบหัวก่อนที่จะพูดขึ้นต่อ เออ เดี๋ยวกูจัดการให้ คนตรงหน้ามันรีบดึงมือออกอย่างเร็วรี่ ใบหน้าแดงจัดหลบสายตาลงต่ำไปมองทางอื่น ต้องสู้โว้ยไอ้บู๊ คือความคิดแบบแรกที่โผล่เข้ามาในหัว ผมพร้อมที่จะสู้กับพี่ชายตัวเองแล้ว อย่างน้อยโอกาสของผมก็ยังมีอยู่ 50-50 แต่ถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่าง ผมคงจะไม่มีโอกาสนั้นอีก พวกปิ่นเดินกลับมาพร้อมกับของกินและน้ำ5แก้วใหญ่ น็อตรับน้ำส้มไปดื่มทันใด ผมก็นึกภาพพี่ทาวินที่ป้อนไข่ให้ผมแล้วเอาไปกัดต่อ ผมตัดสินใจดึงแก้วน้ำในมือที่น็อตกำลังดูดอยู่มาดูดต่อ อย่างน้อยผมก็ได้จูบมันทางอ้อมแล้ว ถึงแม้สีหน้าของทุกคนตอนนี้จะอึ้งไปตามๆกันก็เถอะ บุญมันเอ่ยปากชวนผมกลับบ้าน ผมลังเลนิดหน่อย เพราะผมอยากจะกลับกับน็อตแค่สองคน เลยปฏิเสธบุญไป แล้วมันก็เหมือนจะมองผมออก มันไม่ได้เซ้าซี้เหมือนทุกครั้ง บุญมันตอบรับง่ายๆก่อนที่จะกลับไปเพียงลำพัง ในเมื่อน้องชายมันเปิดโอกาสให้ขนาดนี้แล้ว ผมเลยพาน็อตกลับหอด้วยจักรยาน อยากอยู่กับมันให้นานอีกสักนิดก็ยังดี น่าแปลกทุกครั้ง ทำไมพอใกล้ๆหัวค่ำน็อตมันจะดูเหนื่อยหอบผิดปกติเสมอ ขณะที่กำลังขี่จักรยานกลับหอ น็อตก็ทำท่าจะหล่นจากรถหลายครั้ง จนผมต้องจอดรถเพื่อดึงแขนมันมากอดที่เอวของผม มันไม่ได้ปฏิเสธผมตามนิสัยปกติของมันด้วยซ้ำ สักพักมันก็หลับไปบนแผ่นหลังโดยกอดเอวผมไว้แน่น เสียงครางดังขึ้นในขณะที่ผมกำลังปั่นจักรยานอยู่นั้น กลับรู้สึกว่าเสื้อของผมมันเปียกไปด้วยน้ำตาของน็อต จนผมต้องรีบจอดรถเข้าข้างทางอีกครั้ง เอี้ยวตัวเล็กน้อยเอื้อมมือไปปาดน้ำตาที่แก้มขาวมัน มันยังคงหลับสนิทอยู่แบบไม่รู้ตัว ตัดสินใจรีบขี่กลับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอมาถึงที่หอก็รีบปลุกน็อตมันขึ้นมาทันที คราบน้ำตายังเลอะแก้มมันอยู่เลย น็อตดูสลึมสลือเหมือนคนอดหลับอดนอนมานานหลายวัน ถามอะไรก็ตอบได้แต่อืม อืม อืม จนต้องพามันมาส่งที่ห้องนอน ผมพาน็อตมานอนที่เตียง เสียงครางบางเบาดังออกมาจากปาก ขอบคุณนะ ก่อนที่มันจะหลับไปจริงๆ ผมเรียกมันอยู่หลายครั้งเพราะไม่อยากให้มันใส่คอนแทคเลนส์นอน แต่มันกลับไม่รู้เรื่องเลยสักนิด จนผมต้องเดินไปหาตลับเลนส์เล็กๆในห้องน้ำ พยายามหยิบดึงเลนส์ออกมาจากดวงตาที่ยังคงหลับสนิทก่อนจะหย่อนลงไปในตลับ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่ากูจะดูแลมึงเอง ผมพึมพำออกมาพร้อมลูบปลายผมเล็กๆบนใบหน้าของมัน จากนั้นก็ใช้นิ้วมือลากไปตามจุดที่ผมกำลังคิด ใบหน้าเรียวรูปไข่กำลังดี คิ้วยาวเรียงตัวสวย จมูกโด่งได้รูป ริมฝีปากสีชมพูอ่อนเหมือนกลีบดอกกุหลาบ ผมหยุดนิ้วที่ปากน็อตก่อนที่จะก้มลงไปจูบที่ริมฝีปากมันอย่างแผ่วเบา สำหรับใน part นี้เป็น part ของบูนะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังเชียร์บูอยู่ ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในครั้งต่อไปว่ากำลังจะมี EP ใหม่เข้ามาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ